ทางนี้นะ แข่งกันปานนั้นเลยบ่ไปสินะผมก็จะฮู้บัดนี้ผมขออนุญาตถามอ่าคุณลุงยังก็ผมลืมละ
นั่นแหละแบบนั้นแหละ ลิฟ
คุณลุงฤทธิ์เนาะ
อ่ะ
ตอนนี้ปลดเกษียณหรือยังหรือว่ายังไม่ได้ปลด
ลดแล้ว
ปลดแล้ว
ลดเมื่อปลายปี
ปลายปีนะผมผมถามเนี่ยอ่าเงินเดือนได้จักบาทล่าสุดที่ที่ออกมาเนี่ยถามได้บ่
เงินเดือนล่าสุดสุดท้ายสองสองหมื่นสองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทขับรถซื่อๆนี่นะ
ขับรถเก็บขยะเนี่ย
ขับรถเก็บขยะบางคนคนละ
มันไปตันอยู่สามหมื่นกว่า
ฮะ
ถ้าเราบ่เกษียณก่อนจะไปตันอยู่สามหมื่นกว่า
คันบ่เกษียณนี่สิได้ฮอดสามหมื่น
สามหมื่น
สวัสดีครับคุณลุงฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับผมสบายดี
วันนี้ วันนี้บ่าวเต้ยพลมาเจอ FC ครับก็มีหลายเรื่องราวที่จะคุยกันเนาะพี่น้องมื้อนี้กับเพิ่นติดตามเบิดบ่ว่าสิเป็นบ่าวโบ้เนาะ
อ่า
บ่าวโบ้บ่าวแจ๊บบ่าวต้นบ่าวเต้ยพลนี่คือ FC เนาะพี่น้องเมื่อกี้บ่าวเต้ยพลก็ได้คุยกับเพิ่นหลายเรื่องพี่น้องคุยกันหลังไมค์พี่ทำอาชีพอะไรนะแต่ก่อนคุณลุงดีกว่า
แต่อาชีพเดิมมันเยอะแต่ว่าเอาอาชีพหลักคือขับรถขยะ
ขับรถขยะขับรถที่เก็บ
เก็บขยะ
เก็บขยะ
แต่ว่ารถสีเขียวอ่ะ
อ๋อครับครับครับคือคือเป็นเรื่องที่ดีนะที่บ่าวเต้ยพลได้เห็นในเมืองไทยคือทุกวันก็จะมาเก็บนะแต่บ้านผมอะสามมื้อจังมาเทื่อหนึ่งนะ
นะ มันมันแล้วแต่เขากำหนดเนี่ยเพราะว่า
ครับ
หนึ่งก็เมื่อนี้เขาจะเข้าโซนนี้อีกเมื่อหน้าเขาเข้าโซนนั้น
ครับครับ โอ
เขา
้
แต่ละโซนมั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 นต้องมีกำหนดของมัน
โอ
มันน่ะ
้
อย่างสมมติว่าเขาจะมาเก็บตรงนี้สวนสวนจตุจักร
ครับ
แต่ในสวนมันมีรถมันมีรถประจำเขาต่างหาก
โอ้
พอพอตามหมู่บ้านถึงอะไรปุ๊บเนี่ยวันนี้เข้าหมู่บ้านนี้อีกวันหน้าเข้าอีกหมู่บ้านไปไปเรื่อยๆ
โอ
มัน้ไม่ได้มันไม่ได้อยู่แบบที่เดียวตลอดเพราะมันมีหลายที่ไงเพราะ
ครับ อันนี้อันนี้ผมแบบว่าเห็นคนเก็บอ่าขยะคนกวาดถนนเนี่ยคือคนเหล่านี้ที่ทำงานแบบเนี้ยต้องได้บรรจุเป็นข้าราชการไหมหรือว่าไม่ได้เป็น
บรรจุ
บรรจุ
ต้องต้องรอบรรจุหมด
โอ้อันนี้ไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่านะเขาบอกว่าแต่ละคนเขาอยากทำอ่ะแบบว่าแย่งกันอ่ะไม่ใช่แบบจะเป็นกันง่ายๆนะ
โอ้ตั้งสมัยนั้นมันสมัยนั้นมันตอนนี้ลุงเข้ามันไม่ได้แย่งกันเพราะว่าแต่ก่อนมันเงินเดือนไม่ไม่ไม่ได้สูง
โอ้
ก็เข้าใหม่ๆเนี่ยเงินเดือนสี่พันเจ็ดเองนะ
สี่พันเจ็ดกี่ปีแล้วที่ที่ลุงพูดมา
แค่ยี่สิบกว่าปี
โอ้ยี่สิบกว่าปีสี่พันเจ็ดไม่ธรรมดาแล้วนะถ้าบ้านผมนี่ยี่สิบกว่าปีจะได้เงินเดือนกี่แสนกีบ
ก็ เงินเดือนมันขึ้นตามขั้นของมันไปเรื่อยถ้าเราบรร้จุนะ
โอ โอ้
ตอนนี้เข้าใหม่ๆก็ประมาณหมื่นกว่าบาท
ป้าหมื่นกว่าบาทไม่ผมเห็นพี่ๆเขาอะตีสี่ตีห้าเขาจะมากวาดแล้วนะที่ผมทำงานอะ
ใช่
แล้วก็มีคนมาเก็บคนมาลดต้นไม้คือหน่วยงานเดียวกันใช่ไหม
คนละหน่วยไง
เหรอมีคนมาตัดคนมาเก็บคนแบบว่าแบ่งหน้าที่กันอะคนมาล่อท่อคนอะไรแบบว่าทำเป็นแบบ หนึ่ง สอง สาม ไปเลยอะ คนละ
มันคนละหน่วยงานหน่วยงานอย่างอย่างหน่วยงานของ
เหรอ
อย่างหน่วยงานของกวาดก็คือหน่วยงานกวาด
อ๋อ อย่าง
ถ้าหน่วยงานของเก็บขยะก็คือเก็บผล
เก็บเก็บอย่างเดียว
เก็บเรียกเก็บ
อ๋อ
ถ้าในในหน่วยงานในเขตเขาเรียกว่าหน่วยงานเก็บขน
ครับ
พวกเก็บขยะมูลฝอยนะ
ครับ
นี่นะถ้าเป็นถ้าเป็นพวกตัดหญ้าเขาไปพวกพวกสวน
อ๋อไม่ได้รวมกันเลยนะ
พวกสวน
แยกกันเป็น
คนละอย่าง
คนละอย่าง ก็คือรับผิดชอบของไผของมันไป
เออรับรับผิดชอบของใครของมันเออ
มีมีหัวหน้าดูแลแต่ละ โอ้
แต่ละหน่วยงานของใครของมัน
ผมเห็นอัน อ่า ลุงวินที่เขาบอกผมว่า อ่า รู้ไหมว่าแบบเนี้ยที่เขาทำกันแบบเนี้ย แต่ละปีเขาจะประกวดนะ เหมือนว่าเขตนี้ได้ดีกว่าแบบทำสวยกว่า และจะได้รับโล่รับอะไรเนี่ย มี มีจริงใช่ไหม
มี
โอ
จริงเล้ย
โอ้ ครับ
ถ้าถ้าเขตไหนทำได้สวยงามในเขตนั้นได้ที่หนึ่งก็ยิ่งดีเลย
อ๋อ ได้ที่หนึ่งแล้วเหมือนผู้ว่าแบบชื่นชมอย่างงี้เหรอ
เออเพราะว่าเขาก็
โอ
มีรางวัลให้ทางหน่วยงาน
้ อันนี้คือที่บ่าวเตพลรู้มาที่ลุงคนไทยเพิ่นบอก
นั่นแหละ
เพิ่นบอก โอ้ ปานนั้นเลยบ่ บ้าน บ้านทางนี้นะ แข่งกันปานนั้นเลยบ่จั่งซี้นะผมก็อยากรู้
นั่นแหละแบบนั้นแหละ
บัดนี้ผมขออนุญาตถาม อ่า คุณลุงหยังก่อผมลืมละ
ลิ
คุณลุงฤทธิ์เนาะ
อ่ะ
ตอนนี้ปลดเกษียณหรือยังหรือว่ายังไม่ได้ปลด
พ้นแล้ว
ปลดแล้ว
พ้นเมื่อปลายปี
ปลายปีนะ ผม ผมถามเนี่ย อ่า เงินเดือนได้จักบาทล่าสุดที่ที่ออกมาเนี่ย ถามได้บ่
เงินเดือนล่าสุดสุดท้ายสองสองหมื่นสองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทขับรถซื่อๆนี่นะ
ขับรถเก็บขยะนี่
ขับรถเก็บขยะ บางคนคนละ
มันไปตันอยู่สามหมื่นกว่า
ฮะ
ถ้าเราบ่เกษียณก่อนจะไปตันอยู่สามหมื่นกว่า
คันบ่เกษียณนี่สิได้ฮอดสามหมื่น
สามหมื่นขึ้น
ป๊า
สามหมื่นปลาย ประมาณสามหมื่นห้า
ลุงก็ได้บรรจุเป็นข้าราชการพร้อม
แม่น
ป๊า
บรรจุเป็นของไอ้พนักงานประจำ
โอ้ แบบว่าถ้าคนลาวมาเห็นคลิปนี้พี่น้อง นี่คือหนึ่งอาชีพที่แบบว่า โอ้ ถ้าบ้านบ่าวเตพลนี่เงินเดือนสิบกว่าล้านเด้นี่
พู้นแหล้ว
<laughs> สิบกว่าล้านกีบเด้ สองหมื่นกว่าบาทแล้ว
ถ้า ถ้าอยู่งานตั้งแต่ตั้งแต่เราเข้างานตั้งแต่อายุยี่สิบห้าปีแฮ่งสิได้แฮ่งสิได้หลาย
โอ้ คนลาวบางคนมีคอมเมนต์นะว่า อาชีพแบบนี้อะเป็นอาชีพที่ต่ำต้อยเพิ่นว่า คนลาวบ่เฮ็ดเพิ่นเว้า นี่แหละพี่น้อง สองหมื่นกว่าบาท สิบกว่าล้านนะ แต่ว่าคุณลุงบอกว่าถ้าจะได้เป็นน่ะ ทุกวันนี้เขาแย่งกันเข้าอ่ะ ไม่ใช่แบบใครจะได้เป็นง่ายๆน่ะ
ถ้า ถ้าได้เข้ามาจั่งสิรู้
อืม
ว่ามันเป็นจั่งใด
อืม
ถ้าคนยังบ่ทันเข้านี่บ่รู้บ่อยากบ่อยากทำ
ก็คือผมเห็นอันพี่ๆที่เพิ่นดูแลความสะอาดตามถนนที่เพิ่นกวาดเพิ่นหยังน่ะ คือเพิ่นตอนที่สี่เพิ่นมาเก็บมากวาดแล้วเพิ่นกวาดแล้วเพิ่นก็เลิกซอยนั้นเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นก็กลับเด้เพิ่นบ่ได้มานั่งอยู่หั่นเบิดมื้อเด้
บ่แล้วเต็มรถเต็มก็ไป
นั่นล่ะบ่แม่นว่าสิมาเที่ยวกวาดอยู่หั่นเบิดมื้อเด้ผมว่าเพิ่นเฮ็ดงานบ่กี่ชั่วโมงเด้
เฮ็ด ทำงานก็บ่เกิน สี่ห้าชั่วโมง
ก็นั่นแหละผมว่า
นั่นแหละ
แต่ว่านั่นแหละ
ถ้าบ่ออกตีสี่นี่ ออกไปตีสี่นี่ผมประมาณ สามโมงสี่โมงเช้าเขาก็เลิกแล้ว
แม่น ๆ ครับ
สามสี่โมงเช้าก็เลิก
ผมเห็นในซอยหั้น
บัดนี้ถ้าไผสิมี มีงานพิเศษทางนอกก็ไปหาเฮ็ดเอาเอง
โอ้ก็คือนอกเวลางานแล้ว
เป็นงานพิเศษ
ก็
เออ
มัน มันเป็นแบบนี้บ่ ผม ผมก็บ่รู้เนาะ แบบว่า อ่า ซอยนี้ สามสี่ ซอยนี้คุณรับผิดชอบไปจั่งซี้บ่คุณทำเสร็จคือเสร็จของคุณ
แม่นโซนไผโซนมัน แม่น
คุณจะไปไหนเรื่องของคุณ จั่งซี้บ่
สมมุติว่าเราเอาในสวนนี่ก็คือในสวนนี่
อ๋อ อ๋อ ครับ แล้วจะมีคนมาตรวจสอบบ่ มีหัวหน้ามาเบิ่งบ่ว่าเรียบร้อยบ่ จั่งซี้บ่
มันสิมีไอ้ ไอ้ ไอ้ช่วงนั้นมันสิ มันสิบ่ค่อยมีดอก คันเราเฮ็ดไปแล้ว
อื ม ครับ
ถ้าเราเฮ็ดไปแล้วมันบ่ค่อยมีดอก เพราะว่าเราเฮ็ดสะอาดไปแล้ว นอกจากชาวบ้านเขาสิเอาออกมาถิ้มทีหลังเขาถึงสิโทรมาเขตว่า
อื ม
เอาขยะไปบ่เบิดจั่งซี้
อ๋อ
บัดนี้เขาก็สิ เขาก็สิมีหน่วยงานเร่งด่วนเข้าไปเอา
ครับ
บ่ซั้นก็พวกเราย้อนเขามาเก็บเอาเอง
อ๋อ ครับ
เขาก็สิโทรหา
คือ คือ คือบางเทื่อผมไปสวน ตามสวนจั่งซี้ ผมก็สิเห็นแรงงานเพื่อนบ้านเขาเจ้ามักบ้วนน้ำหมากใส่ขวดแล้วก็ยายไว้ ผมก็เห็นเดะ แต่ผมบ่กล้าถ่ายคลิปเดะ
อัน นั้นมันมีแต่พวกพม่าดอกเฮ็ด
<chuckles> ผม ผมบ่กล้าถ่ายคลิป ผมเว้าอีหลี ผมเห็นแต่ว่า
พม่า
บางเทื่อที่ว่าผมเก็บได้ที่เป็นขวดน้ำอิหยังผมก็เก็บให้ เพราะว่าไปกับบ่าวโบ้
อืม
บ่าวโบ้ก็จะบอกว่า เนี่ย เรามาเราสร้างประโยชน์ไม่ได้ เราจะสร้างความเดือดร้อน แล้วก็อันไหนเราช่วยได้ช่วย คือ คือบ่าวโบ้เป็น เป็นลูกพี่ที่แบบคอยสอนน้องๆในการทำคลิป
หนึ่งคือบ่าวโบ้มันเป็นต้นแบบใน
แม่น ๆ ๆครับ
ในในนี่เด้อ
ครับผม
ในการทำคลิปของน้องๆคนลาวทุกคนที่มาทำทีหลัง
แม่นครับแม่น แม่นครับ
ผู้ ผู้ใดเข้ามาปุ๊บน่ะ ขั้นแรกอะมาปรึกษาบ่าวโบ้เขาก่อน
ครับๆ
ตามที่เห็นเดะ
ๆ แม่น ๆ ผมก็บ่าวโบ้เป็นคนปั้น เป็นคนที่ผลักดัน
ทีแรกก็เห็นบ่าวโบ้มา แล้วก็บ่าวแจ๊บ
แม่นๆ
บ่าวต้นพากันมานำกัน
ครับๆ
หลายหลายคน
แล้วก็บ่าวต้นนี่ก็เป็นเหมือนอาจารย์อีกคนหนึ่ง
เออ
<chuckles> ครับ
บ่าวต้นนี่คือหนึ่งเพิ่นก็มาอยู่ในประเทศไทยก็
อืม
หลายปีแล้วสิบกว่าปียี่สิบปี
แม่น เอฟ ซีเพิ่นก็หลายคนก็รักเพิ่น
บัดทีนี้เพิ่น เพิ่นก็ซึมซับเข้าในวัฒนธรรมไทยอีก่นำ
แม น ๆ ๆ ๆครับ
เรื่องของเรื่องนี่เลาก็เพิ่นรู้ รู้จักวัฒนธรรมไทยนำ
คือ คือผมสิเว้าความเป็นจริงสู่คุณ
สิเว้าหยังไปมันก็ง่าย
คุณลุงฟัง คือผมมาสวนสาธารณะเมืองไทยมีถังขยะแม่นบ่
แม่น
แล้วก็สะอาด มีรั้ว มีหยัง มีเจ้าหน้าที่ดูแล
แม่น
สวนสาธารณะบ้านผมบ่ได้มีจั่งซี้เดะ บ่ได้มีเจ้าหน้าที่เบิ่งเดะ บ่ได้มีรั้วมีหยังจั่งซี้เดะ
บ่มีแล้ว
อันนี้ผม ผมเว้าความเป็นจริงเดะ
แม่น
แต่ว่าผมมาเห็นเมืองไทยแล้ว ป๊า เพิ่นเฮ็ดดีปานนี้ ผมมาเมืองไทยแรกแรกผมเห็น รอปอภอหั้น ผมนึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ อันนี้ผมเว้าอีหลีเดะ ผมเว้าอีหลีเดะ
แต่งตัวดีกว่า อั่น
บ่ เพิ่น เพิ่นใส่แล้วแบบว่าคือหนึ่งเลยแบบว่าฟิต
เออ
แล้วก็แบบหุ่นสูง แล้วก็แบบว่าเห็นหน้าอก เห็นไหล่ เห็นแบบว่ามัน smart มันเท่อะนะ
คือหนึ่งเขา
อา ผม
เขา ชุดนี้เขา เขาต้องตัดเอาเองเดะ
แม่นครับ คือ
บ่แม่นชุดว่า บ่แม่นว่าเพิ่นว่า สั่งมาแล้วผู้ใดใส่ได้ก็ใส่บ่แม่นเดะนี่เขาต้อง
โอ้ครับ
ตัดได้ให้เฉพาะตัวเราเองนี่คือจั่งของทางเขตคือกันทางเขตมันก็สิมีชุดของเราแต่ว่าเราต้องวัดตัวเอง
อืมครับๆครับอ๋อต้องไปวัดที่ร้านตัดชุดบ่
หือเขามาวัดที่เขตเลย
อ๋อมาวัดแล้วเขาตัดให้บ่จั่งซี้โอ้ครับ
แม่น เขาประมูลปุ๊บประมูลปุ๊บเขามาวัดตัวเราเลยอย่างเต้ยพล
โอ้ครับ
ผมจั่งซี้ แต่มันคนละหุ่นกันเดะบัด
ๆแม่นๆๆเนาะ
เออ บ่ซั้นมันบ่เข้ากันเดะ
โอ
ก็สิเป็นยกโหลไปจั่งซี้ปุ๊บผู้นั้นใส่ขาสั้นผู้นี้ใส่ขายาวอ้าวมันก็บ่เกินกันอีก
้ ครับ
มันก็บ่เข้าทรงกับตัวเราอีก
บ่ที่ที่ผมว่าเป็นตำรวจเพราะว่าผมเห็นบ้านผมเนาะบ่ว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่หลายหน่วยเขาสิใส่แบบว่าธรรมดามันบ่ฟิตบ่หยังแล้วมันบ่บ่บ่เท่อะนะมันบ่ smart อะนะ
แม่น
แต่มาเห็นชุดเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยอิหยังก็แบบหลายๆหน่วยงานแบบสิเท่สิแบบ smart แบบหัดแล้วก็สังเกตเวลาเพิ่นเดินเพิ่นย่างเพิ่นสิหลังตรงเดะเพิ่นสิบ่แบบนะแบบ
แม่นเขา
หลังไหล่ตกนะ
ตอนตอนอบรมเขาสิเฮ็ดจั่งซั้นเบิด
โอ
ก็ต้อ้งมีอบรมก่อนอบรมก่อนเดะพวก
ครับ อื
พวกยามนี่อบรมก่อนเดะ
มอืมครับ
พอสมัครแล้วเขาก็ต้องอบรมก่อน
ๆโอ้ครับผม
งานเขตคือกันคันเขาเข้าไปเขาต้องสอบก่อนเราสอบถามเขาก่อน้
โอ ครับ
เอาสัมภาษณ์ก่อน
ครับ
จั่งต้องต้องสัมภาษณ์หลายหลายอย่างอะ
ครับ
เอาง่ายง่ายก่อนเขาสิถามเราว่าเราสิเฮ็ดได้บ่จั่งซั้นจั่งซี้
อ๋อครับผม
มาเวลานี้ตีหนึ่งตีสองมาได้บ่
ครับ
เขาต้องถามเราก่อน
ครับๆ
ถ้าเราสิสมัครใจสิเฮ็ดจั่งงานขยะ
ครับ
คันเราสมัครใจสิเฮ็ดเขาต้องเขาต้องต้องถามเราถึงรายละเอียด
ครับ ครับ
สมมุติว่าเราอยู่ลาดพร้าวอยู่แถวบางกะปิมาจตุจักรมาได้บ่ประมาณตีสอง
โอ
บางค้นต้องต้องตอบเขาให้ได้นะ
ต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่เนาะโอ้
อืมต้องมาได้ต้องต้องตอบเขาให้ได้ตอบเขาแล้วต้องมาได้นะ
โอ้ครับ ครับ
อืม
คือคือคุณลุงนี่ซุมื้อนี่ปลดเกษียณแล้วบ่ได้เฮ็ดงานแล้ว
บ่ได้
ก็คือมาหาย่างหานั่งเล่นนำสวนนำหยัง
แม่น
ก็คือ
นี่ก็มานั่งเล่นแต่ครอบครัวมา
อืมเนาะ
มานั่งเล่นนะ
ปัจจุบันนี้คุณลุงอายุเท่าใดล่ะ
หกหกสิบสองแล้ว
หกสิบสองเพิ่นปลดเกษียณอายุเท่าใดราชการไทย
หกสิบแต่นี่มันเลยอายุมันเลย
อืมครับผม
อืมหกหกสิบ
ขนาดว่าเป็นคนที่ขับรถเก็บอ่าขยะดูแลความสะอาดถ้าบ่มีอ่าแบบว่าเจ้าหน้าที่คือคุณลุงแบบดูแลความสะอาดในกรุงเทพเนี่ยก็บ่มีความสวยงามจั่งซี้เดะผมว่า
ในกรุงเทพ แม่น
ก็คือเป็นผมเห็นตอนที่แบบอันนี้ผมเว้าอีหลีเด้อตอนที่ปีใหม่หรือว่าเทศกาลหยังงานจบปึ๊บเที่ยงคืนนี่ไล่เก็บเลยเดะขับรถไล่เก็บเลยผู้กวาดก็กวาดผู้ขับรถเก็บก็เก็บเลยนะ
อยู่ไสคือกันเพราะว่าถ้ามีงานปุ๊บนี่
ครับ
เขาต้องเขาต้องเตรียมหน่วยงานไว้เผื่อแล้ว
โอ้
ตอนสมมุติว่ามีงานจั่งงานสงกรานต์จั่งซี้ปุ๊บ
ครับๆ
ถ้างานใกล้สิเลิกปุ๊บนี่รถต้องเข้าไปแล้วคนต้องเข้าไปแล้ว
ก็คือแบบเตรียมรอแล้ว standby รอแล้ว
เตรียมรอเลย แม่นสแตนด์บายรอ
ก็คือแบบ อ่าเที่ยงคืนนะต้องเลิกนะหน่วยงานนี่ก็ต้องเข้าไปดูแลความสะอาดเลย
แต่ว่าสี่ทุ่มก็คือสี่ทุ่ม
โอ
คือเข้าเลย
้ แบบว่า
ท่านสิเลิกบ่เลิกก็ช่างท่านต้องไปนะ
โอ้
แต่ก็
นี่คือ
บัดนี้รถฉีดน้ำเขาไล่นำมันเขาเจ้าพวกนี้เจ้าก็เปียกเบิดนี่ <chuckles>
อีกอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจผมเห็นเขาเจ้าล้างถนนล้างฟุตบาทนะ
ล้างทุกเขต
เขาเจ้าฉีดใส่แล้วก็เอาผงซักฟอกโรยแล้วก็เอาไม้กวาดมะพร้าวนั่นถูบางเทื่อบ่ก็เอาแป้งขัดผมบอกปู๊ประเทศไทยเฮ็ดปานนี้พุ่นน่ะ
เอ้าผู้ว่าขนาดเพิ่นเพิ่นเป็นผู้ว่าเพิ่นยังลงนำมาชัชชาติน่ะเอ้าเพิ่นยังลงลงนำรถขยะพวก
เนี่ย โอ้โอ
รถขยะเขตนั้นเขตนี้เลายังไปนำเอา
้
กลางคืนตีหนึ่งตีสองเรายังไป
โอ้เรามักไปแล่นเนาะ
บ่ได้ไปแล่นเราไปนั่งนำรถขยะก็มี
โอ้เราไปนั่งกับรถพุ่นน่ะเพิ่นทุ่มเทปานนั้นพุ่นน่ะเจ้าหน้าที่ที่
แม่น อ้าว เนี่ยชัชชาติผู้ว่าเท่าทุกมื้อนี่เท่าทุกวันนี่แหละ
ผู้ว่าผู้ว่ากรุงเทพ ทุ่มเทปานนั้นเลยกับ
เออ
กับเวียกกับงานเพิ่นเนาะดูแลปานนั้นเนาะ
แม่น บ่ทันกรุงเทพผ่านมามันสิสะอาดปานนั้นบ่
ว้าผมบ่เคยรู้เด้นี่ ผมบ่รู้เด้ลุงเว้าให้ฟังเลยนี่ปานนั้นเนาะผู้ว่าเนาะ
ว่า ในคลิปมันยังมีเลยเนี่ยต้องต้องเบิ่งคลิปของอันผู้ว่า
โอ้
บ่อยู่ในเฟซ
แต่ก่อนหน้าตลาดคลองเตยเขาเจ้าสิอันนั้นเพิ่นมาเพิ่นสั่งกวาดเกลี้ยงเบิดเลยน่ะ
ผู้ว่าชัชชาติ แม่น
ผมไปเห็นป๊าตลาดคลองเตยแบบข้างหน้าเบิดเลยเพิ่นเฮ็ดเอาเป็นทางเท้าหมดเลย
ของเราบ่แม่น
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดอีหลีเนาะผู้ว่านี่เนาะ
แม่นบ่แม่นว่าแต่เราเข้ามาแล้วว่างานเขาหนักเดะบ่ได้มานั่งอยู่ซื่อๆเดะ
โอ้รถรถขยะ
ถึงว่าเป็นผู้ใหญ่ปานนั้น
รถขยะเพิ่นก็ขี่ไปนำไปหาเก็บนำเพิ่นไปปานนั้นพุ่น
อ้าวบางคันเพิ่นมีเวลาปุ๊บเพิ่นสิไปนำรถขยะแต่ละเขตสิไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด
โอ้ โอ
หม้อง้หั้นหม้องนี้หม้องใดมันเข้ายากออกยากแล้วเพิ่นสิไปเบิ่งนำ
โอ้ปานนั้นพุ่นเนาะครับเนาะคุณลุงเนาะ
แม่น นี่ซุมื้อเพิ่นก็ยากไอ้ตึกแต่สตงถล่มนี่
ผมหาก็ได้มานี่แหละแต่ตึกถล่ม
เลาก็มาอยู่นี่ตลอดเดะ
ตึกถล่มผมก็อยากมาแต่ผมบ่มีเวลาช่วงนั้นผมก็อยากมาแรงขนาดมื้อนี้หาก็ได้มา
เพราะว่าทางนี้เกษียณแล้วก็บ่เลยคือบ่ได้ไปยุ่งนำเขา
จุด โอ
เพราะลุงเกษียณแล้ว
้ถ้าถ้าถ้าคุณลุงบ่เกษียณนี่ก็สิวนเวียนอยู่หั้นเนาะ
แม่นเพราะว่ารถเขตก็อยู่นี่
ก็ต้องไปเก็บ อ๋อ
อยู่ใต้สะพานหม้องนครชัยแอร์นี่
อ๋อนครชัยแอร์
เห็นบ่ เห็นบ่ใต้สะพานนครชัยแอร์นี่
นครชัย
ทางที่เข้าหมอชิตอะ
ครับครับครับ
รู้จักกับไปนี่ไปวิภาวดีไปนี่ก็ไป
โอ้ ครับครับครับ
โค้งเข้ามาแล้วสิมาหมอชิต
ครับครับ
ไปนี่นั่นล่ะ
มื้อนี้ก็มาคุยกับคุณลุงเนาะก็หลายเรื่องราวพี่น้องคุยเบิดมื้อก็บ่เบิดถ้าให้เพิ่นเว้าให้ฟังนี่เนาะ
โอ๊ยก็สิคุยเบิดมื้อนะ
<laughs> หลายเรื่องหลายราวเว้าแต่เพิ่นก็อยากรู้คือกันแหละเพิ่นเว้าสู่ฟังนี่มีแต่เรื่องเป็นตาฟังกันน่ะแบบว่า
ยิ่ง ยิ่งแต่เรื่องฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่
โอ้ โอ้
แฮ่งแฮ่งแฮ่งมีเรื่องเว้าหลาย
เว้าหลายแต่บ่บ่บ่กล้าให้ลุงเพิ่นเว้าเพราะแต่เพิ่นย้าน <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็
อา
ฝากให้กำลังใจคุณลุงเพิ่นแหน่เจ้าหน้าที่ที่เก็บอ่าดูแลความสะอาดเนาะตอนนี้เพิ่นปลดเกษียณแล้วพี่น้อง
อา มีแต่รุ่นใหม่ล่ะทีนี้รุ่นใหม่
เออ ถ้าบ่มีเพิ่นนี่ก็บ่สะอาดเด้ก็ต้องเพิ่นนี่แหละคนเป็นคนที่ดูแลที่ผ่านมาเนาะ
ไปช่วยกันหลายๆคนน่ะ
โอ้ครับผม
มันบ่แม่นเราคนเดียวแม่นบ่ล่ะ
ครับครับโอเคครับ
อย่างอย่างลุงคนเดียวมันก็บ่ได้มันต้องมีหลายๆคน
ครับครับ ครับครับ
คนเป็นหมื่นเป็นแสนพู้นแหล้ว
ครับครับฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์ติดตามให้บ่าวเตยพลเด้อขอบคุณครับคุณลุงสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค ครับ